รียบร้อย เรียบร้อยกูใส่อันตีปุ๊บฟ้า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 เปิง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  อะไรนอนหน่อยก็ได้ป่าพี่เติมตลอดป่าไม่เสียให้กูง่วงได้ยังไง มาครับทุกคนห้อง866124อันนี้จัดเป็นซิลบอกเลยว่าซิลแน่นอน โอมนะโมนะแม่ตะแปะรมยำซิล อะไรอะดูได้ดีไม่แบ่งครับเหลือตัวเดียว แบ่งไม่ได้อะ อะไรอะ ฮันแน่ โดนมาดิเอามาดิมาดิมาเลยคลือเบิ่มเบิ่มจุกรูกูกด execute ทำไม เป็นยังไงรู้เรื่องหนังโป๊แขก มาโดนมาดิกูโดนแล้วเนี่ยกูโดนแล้ว สวยสวย ขอมั่ง คือเบิ่ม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 แตก ที่ดองปูดองปูหน้ามึงอะกูชื่อตองปู ผมอยากแตกครับป้อมจังอะครับก็เข้ามา อะไรลูกปลาโลนึงครับพ่อครับโลนึงมี10 ขีดครับ อะไรลุงขอที่สั่งไว้ไอ้นี่ไงแดน8ไปเอาดิกูโยนไปแล้ว แตกอะไรแตกอะไรอะไร เกินเยียวยามึงคุยกับใครอะลูก อะไรอะลูกตำรวจอะ จริงปะเนี่ย โอ้โหพากูหลอนวันหลังไม่โยนของให้แล้ว ไม่เจริญหรอก มา เราออกเป็นถอยก่อนนะฮะเราออกเป็นถอยก่อน เราจะออกเป็นถอยก่อนนะทุกคนนะ ปั๊บนี่เป็นไงมันเป็นสเต็ปนี่เป็นไงรู้เรื่องหลบแบบดิจิตอล อะไรลูก ขออะไรของช่วงนี้สีอะไรครับไอ้สีเหยครับผมแล้วก็มีสีดูหุ้มแล้วก็มีสีแหบแล้วก็มีสีเจ้าแตก ตาต่อไปได้เปล่าอยากแตกครับผมเข้าให้ได้นะครับเข้าให้ทันนะ กูจะแจ้งสคบเจ๊หลอกลวงว่าของดีอะไรของดีดกูดูด10ตัวหลับปุ๋ย มึงเอาไอตัวรุ่นแรกไปนิ่งเป็นหลับขยับเป็นแหนกนี่เขามีตัวใหม่แล้วนะไอกินขี้ปี้นอนนะ นี่เป็นไงหลบแบบดิจิตอล เจอแบบหลบแบบดิจิตอลเข้าไปรู้เหลืองอะไรอ่ะ รู้จักลุงผมไหมลุงผมชื่อตู่โถไอสลิม ไม่เจริญหรอก แต่ป๋าเมียมาจริงไหมพี่ขอเติมดอกหนึ่งนะ เติมตลอดป่าพิเศษ เปิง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  โดนแล้วไอ้ซิวมึงโดนแล้ว โดนกูแล้ว อ่ะโดนนะอย่างนี้โดนเลยเนี่ยอย่างนี้โดนบอกเลยอย่างนี้โดนพัดเต็มคอรอเต็มแข้งกูเอามึงแน่บอกปอบ ใส่ปื้บแตกครับผมรู้เรื่องหนังโป๊แขกไปดิ มาดิมาดิมาดิยืนใส่กันเลยนะยืนใส่กันแบบตาต่อตาฟันต่อฟันเนี่ยมา แตก บอสแบน แตก อ้าวกูว่าเอาบ้างสิ โดดใครเห็นใครก็ว่าตาย จบครับผมเราชนะแล้ว อะไรลูกแตกแบบไม่มีอะไรมากั้นอ๋อเนี่ยมึงคุยกับใคร เอ๊ะ